ที่นี่ มีเรื่องเล่า
วันนี้ เราขอนำเสนอเจ็ดเรื่องหลงป่าฉงนหาทางออกไม่ได้เจอเหตุการณ์ประหลาด ผู้เฒ่าหญิงชุดไทยพาไปเที่ยวบ้านเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีออกมาเนื้อตัวสะอาด เรื่องลี้ลับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องที่หนึ่ง นางคำก๊กตระกูลอายุเจ็ดสิบหกปีชาวจังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าไปเก็บเห็ดและหน่อไม้ในป่าก่อนที่จะหายตัวไปซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ค้นหาจนมืดค่ำแต่ไม่เจอจนกระทั่งเช้ามืดญาติได้จุดธูปบอกให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางก่อนที่จะเจอตัวในไร่ข้าวโพดซึ่งได้มีการค้นหาไปแล้วโดยนางคำได้เล่าว่าตอนที่เดินเข้าไปในป่าลึกมีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อด้วยความกลัวจึงรีบเดินหนีไปเรื่อยๆจนมาแอบอยู่ในป่าข้าวโพดนั่นเอง เรื่องที่สอง นายเกษมมงคลวัฒน์ อายุแปดสิบสี่ปีชาวจังหวัดขอนแก่นได้หายตัวหลงเข้าไปในป่า ไปเก็บฟืนในป่าท้ายหมู่บ้าน ค้นหานานสองวันจึงพบตัว มีสภาพอิดโรยโดยนายเกษมได้เล่าว่า ขณะที่เข็นรถมาถึงชายป่าได้พบกับยายแก่เคี้ยวหมากปากแดง มีผมยาวมารับและพาตัวไปส่งในป่าหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้และ ขณะที่อยู่ในป่า ยังมองเห็นแสงไฟของชุดค้นหาที่อยู่ใกล้ๆจึงขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครตอบรับ สาม นางนวลจันทร์ศรีสวัสดิ์อายุสามสิบสองปีชาวจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าไปเก็บเห็ดแล้วเกิดหลงป่าภายในป่าหินข้างสีหนึ่งวันเต็ม ซึ่งภายหลังเจ้าตัวได้เล่าว่าขณะที่กลับออกมาจากป่าเกิดหลงทางประกอบกับมีฝนตกลงมาจึงไปหาที่หลบได้เจอกับผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อนและพูดคุยอยู่ตลอดคืนจนเผลอหลับไปพอรุ่งเช้าก็เดินออกไปถึงพื้นที่บ้านโคกแต้อยู่ห่างจากจุดที่เก็บเห็ดกว่าสิบกิโลเมตร สี่ นายเจษฎาสังแก้วอายุสามสิบแปดปีชาวจังหวัดสงขลาหายไปในป่าวังสองพี่น้องเจ็ดวัน ไม่มีใครพบตัวจนสุดท้ายมีคนพบว่านายเจษฎานั่งอยู่ริมธาร ซึ่งเป็นจุดที่เคยค้นพบหาไปแล้ว โดยเจ้าตัวได้เล่าว่าวันเกิดเหตุได้ออกไปหากบกับเพื่อนที่บริเวณลำธารแต่จู่ๆเหมือนเดินวนไปวนมาซ้ำอยู่ที่เดิมเรียกเพื่อนก็ไม่ได้ยินสุดท้ายจึงนั่งอยู่ที่ลำธารคนเดียวตลอดเจ็ดวันก็เห็นคนเดินอยู่รอบๆจุดที่ตนนั่งแต่แปลกไม่มีใครเห็นตนแม้แต่คนเดียว โดยหมอไสยศาสตร์ได้บอกว่านายเจษฎาถูกภรรยาเก่าพลางตากักตัวเอาไว้ให้ครบเจ็ดวันจึงปล่อยตัวออกมา ห้า ปู่นัดขีดขำอายุแปดสิบแปดปีชาวจังหวัดตรังได้หายตัวไปในป่าโกงกางสองวันไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยตามร่างกายแต่อย่างใดโดยปู่นัดได้เล่าว่าตนเองได้กลับมาถึงบ้าน แล้วเรียกใครไม่มีใครตอบ พอดีมีผู้หญิง นุ่งสบายชวนไปเที่ยวจึงตามไปทางไปเป็นถนนแสนสบาย เดินสะดวกพาไปนอนที่บ้านให้กินข้าวเรียบร้อยซึ่งลูกหลานเชื่อกันว่าเป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง หก นางนุ่นผ่าชื่นใจอายุเจ็ดสิบสามปีชาวจังหวัดนครราชสีมา ได้เดินทางไปเก็บเห็ด ในป่ามะไฟ และหลงป่านานสองวันออกมาเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน โดยนางนุ่นได้เล่าว่าหลังจากที่เก็บเห็ดเสร็จได้เจอกับผู้หญิงใส่ชุดไทยพาเดินไปบ้านหลังหนึ่งในป่าเมื่อไปถึงก็มีคนหาน้ำผลไม้มาให้ทาน พาไปอาบน้ำและให้พักหนึ่งคืนขณะนอนก็มีผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวมาพัดให้จนถึงรุ่งเช้าตนได้บอกว่าคิดถึงลูกอยากกลับบ้านหญิงชุดไทยจึงให้เลขเจ็ดศูนย์สองก่อนออกมาจากป่า เจ็ด นางโสมแก่นโพอายุหกสิบสามปีชาวจังหวัดสุโขทัยได้เข้าไปเก็บเห็ดโคนในป่าเทือกเขาหลวงหาทางออกไม่ได้นานอยู่สามวันก่อนมีคนไปพบตัว นอนหายใจรวยรื่นอยู่กลางป่า ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอคุณสามารถกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามทำให้เป็นรูปกระดิ่งสั่นเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเรา อย่าลืมกดเยอะๆนะครับ